ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ดีค่ะพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ ตอนนี้น้องช้างนะคะก็ได้มาไหว้นะคะ ปู่นะคะ ประจำหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้คนต้นก็ได้ไหว้นะคะ เชือกแรกนะคะพลายชัยมงคลนะคะ เชือกสองพาไอ <laughs> ซีดอคุณเงินค่ะ เชือกที่สาม พังขันเงินนะคะ เชือกที่สี่พังพี่ดาวค่ะ เชือกที่ห้าพังคำหมื่นค่ะ เชือกที่หกพัง โบวี่ค่ะ เชือกที่เจ็ด เดี๋ยวนะคะ เชือกที่เจ็ดนะคะ เชือกที่เจ็ดพังทองดีนะคะ เชือกที่แปด พังน้องส้มน้ำหวานอยู่เชือกที่เก้านะคะ เชือกที่10เชือกที่11พังพรทิพย์ค่ะ น้องพรทิพย์นะคะ เชือกที่12พังโบวี่ค่ะ เชือกที่13น้องดอกเหมยค่ะ เชือกที่14เชือกที่14ที่14แม่วาสนานะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆมาร่วมงานอีกนะคะจำนวนอีก 5-6 เชือกนะคะอยู่ด้านหลังนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC นะคะที่ช่วย เป็นเจ้าภาพสมทบค่าอาหารน้องช้างในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านไม่ว่าจะมากจะน้อยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ตอนนี้น้องช้างก็จะได้เริ่มนะคะ ไป กินโต๊ะจีนกันแล้วนะคะ น้องช้างก็จะเดิน เป็นขบวนขบวนไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆ FC ไปดูน้องช้างกินอาหารกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องช้างก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นขบวนนะคะ อย่างสวยงามเลยนะคะ เดินเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะตอนนี้น้องช้างก็เดินก็จะใกล้ถึงแล้วนะคะ พระเอกใหญ่ของเรานะคะพลายชัยมงคลค่ะ ตามด้วยสีดอขุนเงินและพังขันเงินนะคะแล้วก็น้องดาวค่ะ หรือพังพี่ดาวนะคะแล้วก็แม่คำหมื่นหรือพังคำหมื่นนะคะ ต่อด้วยน้องโบวี่ แม่พังทองดีนะคะน้องส้มน้องน้ำหวานตามมาเรื่อยๆพังภูผาก็ตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็น ผลไม้ของเรานะคะที่เตรียมไว้ให้น้องช้างนะคะ น้องช้างก็นะคะก็ได้มาถึง อาหารแล้วนะคะอาหารมีหลายอย่างนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มทยอยกันมา ที่จุดงานที่จุดโต๊ะจีนแล้วนะคะ พาไปดูผลไม้ก่อนนะคะ ฟักทองสวยมากเลยค่ะกล้วยหวีใหญ่มากนะคะสับปะรดแคนตาลูปนะคะแตงกวานะคะ แตงไทยนะคะมีหลายๆอย่างนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะคะ ที่เมตตานะคะช้างบ้านทลาดของเรา นะคะ ตอนนี้น้องๆก็ได้ลุยกินแล้วนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า น้องไหนกินเก่งกินดีนะคะ ค่ะพี่ๆ FC ดูค่ะโอ้โหแต่ว่าแม่บ้านหาที่เข้าไม่ได้ค่ะ โอ้โหนะคะนี่ก็ ทางคำหมื่นของเรานะคะกินนะคะ เดี๋ยวไปดูน้องน้ำหวานนะคะดูนะคะแอบดูน้องน้ำหวานนะคะ นางก็จะกินเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะ นางกินแบบเป็นกุลสตรีมากเลยค่ะลูกสาวหนู เดี๋ยวจะพาไปดูเชือกกินจุกๆกันนะคะ มาดูนะคะว่า น้องไหนนะคะจะ กินเก่งนี่ดูน้องส้มนะคะดูน้องส้มค่ะพี่ FC ดูน้องส้มเลยค่ะ ดูน้องส้มนะคะโอ้โหนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดู พังพี่ดาวก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็พังพี่ดาวนะคะ พังพี่ดาวเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ค่ะ พังพี่ดาวก็กินนะคะแบบตื่นเต้นมากเลยนะคะน้องช้างของเราวันนี้ตื่นเต้นทุกๆเชือกเลยนะคะ อาหารเรา จัดเต็มนะคะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ เป็นเจ้าภาพให้ ในวันนี้นะคะ เราจะไปแอบดูน้ำหวานกินค่ะ แอบไม่ได้เลยค่ะดูตูดสองสาวนะคะ น้องพังดอกเหมยนะคะ กินค่ะ พังดอกเหมยกินเก่งแล้วนะคะ มาดูน้องน้ำหวานกินนะคะพี่พี่ FC
พังน้ำหวานน้ำหวาน
เขากินช้า
พังน้ำหวานนี่เจ้าของเพิ่นจ้านี่กำลังท้องได้ปีกว่าๆจ้า
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ
ขึ้นโรงสร้างของน้องน้ำหวานนางหวานหวานเลี้ยงโต๊ะจีนอาหารสร้างจ้า
ดูน้องส้มนะคะ
สร้างได้หลายเชือกจ้า
ดูค่ะดูค่ะ น้ำหวาน น้ำหวานกินแบบผู้หญิงมากเลยค่ะไปเรื่อยๆนะคะน้องน้ำหวาน
น้ำหวานกินเยอะนะน้ำหวานกินเยอะหน่อยน้ำหวานนะ
น้ำหวาน กินเยอะๆลูก
เสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวมาดูสาวน้อยของเรานะคะน้องอะไรคะนี่ แต่งชุดไม่ใช่ค่ะแต่งชุดสวยจำไม่ได้เลยว่าเป็นน้องอะไรค่ะ
ชุดน้องพรทิพย์
อันนี้น้องดอกเหมยนะคะแต่ว่าไปยืมชุดพี่พรทิพย์ใส่ก่อนนะคะ ยืมชุดพี่พรทิพย์ใส่ก่อนค่ะ เดี๋ยวน้องดอกเหมยจะตัดชุดใหม่นะคะ
เสียบ่น้อง
น้องดอกเหมยบอกว่ายังขาด
เลี้ยง
คะแนน <laughs> ตัดชุดอยู่นะคะพี่ FC
แล้วพันผู้ขาน่ะจ้ะ ได้หลายเชือกจ้า
FC ท่านใดครับผม
ยางแสบเลย
ดูนะคะนางเริ่มกินเก่งแล้วนะคะน้องดอกเหมยของเรานะคะ แต่สังเกตดูแล้วนะคะน้ำหวานเนี่ยจะกินกล้วยเยอะนะคะ สับปะรดนางก็กินนะคะ
เสียบบ่น้อ
โอ้โหน้องช้างเลือกไม่ถูกค่ะพี่ FC
ทั้งไผ่ทั้งคนเสียบเลย ควนสั่งกับมิแต่โตอ้วนๆสั่งกับมิแต่โตอ้วนๆเลยเนาะ
คนไหลดีใจมากเลยนะคะ
พออยากกินบักนาด
มีคนไหลดีใจไหมคะ ค่ะดูแล้วนะคะน้องช้าง เลือกไม่ถูกเลยนะคะกินไปเรื่อยๆเราจะให้น้องช้างกินไปเรื่อยๆนะคะพี่ FC กินไม่หมดไม่ต้องกลับบ้านนะคะน้องช้างนะคะ จัดเต็มให้น้องๆช้างกินอิ่มเลยค่ะนานๆทีนะคะอย่ามีพี่ FC ใจดีมาให้นะคะ
ขอไว้จักหน่อยเนี่ยเด้อ ขอได้เดินอัน
ค่ะแล้วก็กินได้ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูสาวร่างใหญ่ของเรานะคะจะเป็นยังไงในการกินนะคะ น้องเลือกไม่ถูกกันเลยนะคะพี่ FC มาดูพังน้องส้มนะคะ ดูพังน้องส้มนะคะ
ครับผมวันนี้เรามาดูมุมสูงครับ กันหลายเชือกครับผม หลายเชือกครับ กินอย่างอร่อยอร่อยครับ น้องดอกเหมยครับผม ตัวเล็กครับน่ารัก เล็กกว่าเพื่อนครับผม เยอะครับผมอาหารเหลือเยอะเลยครับผม เราจะกินไปเรื่อยนะครับผมจนกว่าจะหมดครับ หลังจากขึ้นบ้านเสร็จก็มารับประทานอาหารครับผมน้องช้าง ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วครับผมกินเก่งมากครับผมดอกไม้ครับ กินแต่ข้าวโพดครับผมดอกไม้ครับ ข้าวโพดอร่อยครับผมหวานครับ ข้าวโพดหวานครับ วันนี้อากาศดีครับพี่น้องครับผมเนื่องจากพายุเข้าหลายวันครับ วันนี้ก็เริ่มมีแดดออกแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามาติดตามช่องพังน้ำหวานเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นั่นแน่เด้อครับผม สวัสดีครับ